สวัสดีค่ะโคเคคุณสุค่ะ พอดีเพิ่งเสร็จรีด เสื้อ ต่อดอก วงล้อกังหันสวรรค์นะคะ ทำ แขนสองชั้นเพิ่งเสร็จ นะคะสองชั้นนะคะ แล้วก็ ทำคอ นะคะ แล้วก็ทำเป็นสองชั้น สองชั้น เป็นปกสวยๆเล็กๆนะคะ ปกเล็กรอบเลยนะคะ รอบหน้าหลังเลยนะคะ คือด้านหลังนะคะ เดี๋ยว รีดใหม่อีกนิดนึง นะคะ ปกนะคะ คือด้านหลังหนัง รีดเพิ่งแห้งยังไม่แห้งนะยังไม่แห้งดีจะเอาไปปรับผ้านุ่มก็เลยต้อง อัปเดตให้ชมก่อน นะคะแต่สอยซับ แล้วก็ปรับผ้านุ่มนะคะ ตรงปกเขา ก็เก๋นะคะ ปกสองชั้น ตัวนี้อก38นะคะ อก38แขนก็ทำสองชั้นค่ะนะคะให้มัน balance กันนะคะ ความยาวประมาณ22 23นะคะ ก็สวยดี เพิ่งเสร็จนะคะเพิ่งเสร็จ ก็อัปเดตเลย นะคะ ขอ เรียบร้อย แล้วใส่ซับเตรียมส่งพรุ่งนี้นะคะวันนี้ถ้าแห้งทันก็ส่งพรุ่งนี้นะคะ โอเคค่ะอัปเดตให้ชมนะคะสวัสดีค่ะ